ครับ <coughs> สอนการใช้งานเครื่อง Spiral Small Mixer สิบ ลิตร นะครับ สอนการใช้งานตัว สิบ ลิตรนะครับ ชุด control สาม ลิตร ห้า ลิตร สิบ ลิตร นะครับ ตัว สาม ลิตร จะแตกต่างกับตัว ห้า ลิตร กับ สิบ ลิตร นะครับ ในเรื่องของการปรับ speed การ control แล้วก็การ Reverse Forward ขณะที่เราตีแป้งเสร็จนะครับ วันนี้เรามา เรียนรู้การทำงานของเครื่อง Spiral รุ่น สิบ ลิตรนะครับ ตีแป้งได้ ห้า กิโล นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในตัวเครื่องนะครับจะมีอุปกรณ์ชุดสายนะครับ สายมาให้นะครับ จะเป็นเหมือนสายคอมพิวเตอร์ครับ จะเป็นเหมือนสายคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีที่เสียบแล้วก็เสียบไปเลยนะครับ เป็น ปลั๊กเหมือนเสียบตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับ คอมพิวเตอร์เลยก็จะมีรูเสียบข้างหลัง เราเสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับ แสดงว่าสุดแล้วนะครับ ประมาณนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจ เนาะ พอเสียบ ปลั๊กเสร็จแล้วไฟก็จะโชว์นะครับ ไฟก็จะโชว์ นะครับ พอไฟโชว์แล้วปุ๊บเราก็มาเช็คปุ่มต่างๆ เราปรับหมุน speed ตัวนี้นะครับ ก่อนการทำงานปรับมาไว้ที่ speed ต่ำที่สุดนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บเรามาเช็คตัวปุ่ม Emergency นะครับ ปุ่มปิดนะครับ เรามาเช็คปุ่มปิดก่อนนะครับว่ามีการล็อกอยู่ไหมนะครับ ถ้าล็อกเราก็ปลดนะครับ วิธีการหมุนนะครับ สมมุติถ้าตัวล็อกนะครับ เราใช้มือหมุนเบาๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้แสดงว่าคลายล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มหยุดปุ่ม Emergency ฉุกเฉินนะครับ ในการทำงานเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การทำงานก็กดแค่ปุ่ม Start นะครับ กดปุ่ม Start เครื่องก็จะทำงาน นะครับ ในกรณีฉุกเฉินเราไม่กดปุ่ม Stop ทำยังไงเครื่องถึงจะหยุดเราก็ยกการ์ดขึ้นนะครับ เครื่องก็จะหยุดการทำงาน ตัวนี้จะเป็นระบบ safety ในตัวนะครับ เวลาเรายกการ์ดเครื่องก็จะหยุดการทำงาน จะให้เครื่องทำงานต่อทำยังไงก็กดปุ่ม Start นะครับ กดปุ่ม Start ถ้าหยุดการทำงานก็กดปุ่ม Stop นะครับ แล้วก็ไฟเขียวก็จะโชว์นะครับ แล้วก็เราก็คลายล็อกนะครับ ถ้าไฟเขียวโชว์ปุ๊บ ถ้าเราไม่ปลดล็อกปุ่มแดงนะครับ เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะไม่ทำงาน เราต้องหมุน ปลดล็อกก่อน แล้วก็ กดต่อเครื่องก็จะทำงาน นะครับผม ในการปรับ speed นะครับ การปรับ speed อ่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์เนาะ ก็สามารถปรับ speed แบบต่อเนื่องได้เลยนะครับผม ก็หมุนปรับ speed แบบต่อเนื่องได้เลย ทำงานง่ายสะดวกในการทำงานนะครับผม สะดวกในการทำงานนะครับ สะดวกเบลอ่าเรามาดูพอตีตีแป้งเสร็จนะครับ เราจะ forward reverse นะครับ เรายกกาดถังผสมขึ้นนะครับ เราก็กดปุ่มหมุนเลยนะครับ forward จะเป็นตัวนี้กดแช่นะครับ เราจะกดแช่นานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ให้แป้งให้แป้งมาอยู่ตำแหน่งที่เราจะเอาออกนะครับ ตัวนี้จะสะดวกและง่ายต่อการที่เอาแป้งออกนะครับผมครับโอเค การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้งานง่ายเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ เป็นรุ่นที่เราขายดีที่สุดนะครับ ถ้าเป็นรุ่น small mixer นะครับ เราแนะนำตัวนี้เลย สาม ลิตร ห้า ลิตร สิบ ลิตร ครับขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าโปรดติดตามนะครับ ตามทางช่องทาง YouTube กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ